โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ยินดีต้อนรับกลับมากับรายการ Minecraft 1.15.2 เอาชีวิตรอดของพวกเรานะครับ อันนี้เป็น EP 2 แล้ว โอเค วันนี้เราอยู่กับใครบ้างครับ
ว้าว โอ้ย อยู่กับผมโบนัสครับ
โบนัสนะครับ คือเนี่ยครับชุดแดง โอเวอร์คิวครับ โอเวอร์คิว
สตีฟครับสตีฟ
<laughs> โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันครับโบนัส
มาทำนกเทียมเหรอ
นะครับวันนี้เราจะมาทำฟาร์มแกะก่อนนะครับ เนื่องจากเราต้องการขนแกะ โอเค
อย่า
อันดับแรกนะครับ ผมก็จะพามาอัปเดตแถวบริเวณบ้านนะครับ ก็เราได้ขยายฟาร์มข้าวนะครับ แล้วก็ได้ปลูกมันฝรั่งแล้ว อะไรเนี่ยพระเอกออกไป แล้วก็เราก็ได้ขยายฟาร์มอ้อย แล้วก็ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ แตงโมแห่ฟักทอง โอเค แล้วก็มีรังผึ้ง ส่วนตรงนี้ก็เป็นหมาของโบนัสนะ มีหลายครับ ส่วนนี้ก็ตามหอคอยเนาะ อันนี้ก็แดง แดงเหลืองส้ม น้ำเงิน อันนี้ก็คือวัวนะครับ โอเค เราได้ย้ายจากตรงบริเวณหลุมนี่มาทำเป็นเล้า โอเค ไป พวกเราไปหาแกะกัน อันดับแรกนะครับ เราต้องไปเอาแกะ ซึ่งแกะมันก็กินนี่ มันก็คือข้าวสาลี ใช่ แต่ก่อนอื่นเราต้องทำรั้วก่อน เอารั้วอะไรดี ฟอร์ด ฮัลโหล
ฟอร์ดไม่บ้านครับ
ฟอร์ด
ฟอร์ดไม่บ้าน
เอ้ย
อีก2 10 10
โอเคครับ โบนัสกับฟอร์ด เราจะทำรั้วฟาร์มแกะเป็นอะไรดี หินหรือว่าเป็นไม้
เอาเป็นเพชรครับ
เพชร
ใช่ใช่ใช่เป็นเพชรเป็นเพชรใช่ไหม
เพชรอะไร เพชร
อ่ะ
โอเค เราจะเอารั้วเป็นอะไรดีครับฟอร์ด
เป็น
ไม่ได้ หินดีกว่าเราลงหิน
หินน่าจะเยอะกว่า
อ่าฮะ บริเวณตรงไหนดี มันต้องสร้างก่อน ถึงจะพาแกะมา
ข้างตัวนี้เลย
เนี่ยอันนี้คือฟาร์มวัวใช่ไหมอันนั้นคือฟาร์มไก่
ใช่ใช่
อันนี้ก็แก่เลย
ไม่ไม่เองทำแบบชั้นสองอะเอาแกะอยู่ด้านบน
นานี้
ได้เลย
อันนี้จริงจังไหม
จริงไหม เออจะเอาก็เอา
ก็พูดไปพูดเผื่อไว้
โอ้ เอาจริง เฮ้ย ฟอร์ด แกะมันกินหญ้านะ เนี่ย หญ้าเนี่ยมันต้องใช้
ใช่อันนี้ต่อไปทางขึ้นเฉยๆไง
โอเคนะครับ ไป เอาไปเอาหินมาก่อน
ตามบุญรักษาเลย
อืม
คิดได้แล้วต้องทำนะครับ
ตรงนี้เป็นยากหมดเลยนะ
เอาให้มันเท่ากับบัวเลย เอาตรงนี้เอ้ยตรงนี้ก็เป็นหญ้าเลยฟอร์ด มันกินบริเวณตรงรั้วได้รั้วมันก็กินได้ละ
โอเค เอาดินมา
เอ้ยไว้ไล่ทุบตรงนั้นมาก่อน
โอ้โห
มันกินได้ตรงบริเวณรั้ว
เออ
ตอนนี้
โชเวลตอนนี้เวล
เน็ตของพวกเราก็
26
อย่างที่เห็นนะครับ1 ขีด
โอ้โห โอ้โหออกบ้านไม่ได้
อ้าว
อ่า
ทุบประตูเลยทุบประตูเลย
อีกแล้วนะ โอ้ย
มันออกไปแล้วมันกลับมาไง
เดินถอยหลังมา
เอาเจอซอมบี้
อ๋อ อ๋อใครต่อย
ซอมบี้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 
เอาเอา เอา เอา
มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะตอนนี้
ตบเอาเนื้อตบ อ๋อ
โอ้
มันคือวิธีแก้เคสของพวกเรานะครับเวลาเราเน็ตช้าเราก็อย่า
ย
ตีกันนะครับ ซึ่งก็อย่าไปทำตามนะ เดี๋ยวเลเวลหาย
อย่า
ไม่ฟอร์ด โหลฟอร์ด
เป็นสิ
เหรอ ถ้าหญ้าไม่ขึ้นนี่ซวยนะ เฮ้ยเราเอาสูงขึ้นมาเท่าไหร่ฟอร์ดเราจะเข้าไปในฟาร์มวัวเข้าไม่ได้ฟอร์ด ฮะ
ได้ได้
ฟอร์ด
ไม่ได้
ฮัลโหล
ทำไม่ได้เหรอ
มันต้องสูงอีก2 3 4เลยเอา
โอ้ยอีกสองบล็อกเลยนะ
โบนัสเด้งเดี๋ยวให้โบนัสเข้าใหม่นะ
เอาสลุดเลย
ไปทุบ เอาสูงอีก2บล็อก
ว่าเห็นใช่ไหม
ใช่แล้ว เนี่ยมันหญ้ามันไม่ขึ้นนะฟอร์ดลิเกละ
ขึ้นมันกลางคืนอยู่ไง
กลางคืนไปนอนก่อนไปนอนก่อน ไหนๆก็อันนี้ละนอนเลย
เออนอนนอนนอน
ดูว่าวิศวกรเราครับ จะคำนวณถูกต้องหรือเปล่า ไป
ใครเอาดินมา
นี่
โอ้โห
ก็คือบ้านหันษาของเรานะครับมีหลาย option มากอันนี้ก็คือต้องคานเข้านะครับ นี่เป็นที่เก็บ
โอ้โห
แสดงว่าก็เด้งครับ
โอ้
เฮ้ยอันนี้ใครเก็บอะไรไว้ Ender Pearl โอเค ไปหลับ โอเคเช้าแล้ว นี่ก็คืออีก option หนึ่งของบ้านเรานะครับสามารถขึ้นมาได้ อ้าวลงก็อย่าลงอย่างนี้ไง เนี่ย นี่ ไป
โหนึกว่าจะโดดลงทาซาน
อ้าวอันนี้ทำไมมันกลายเป็นดินเนี่ยต้องเป็น diamond ไม่ใช่เหรอ
เขาไม่รู้
ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็มาดูว่า หญ้าจะขึ้นหรือเปล่า ยังไม่มีสักต้นเลยครับ หญ้า เอ้ยวิศวกรว่าไงครับ
ยังไม่ถึงเวลาไงยังไม่ถึงเวลา
อย่า
ผมว่า
อ๋อไม่เข้ายังไงเนี่ย
ผม ทำสำรองดีกว่าครับดูท่าแล้ว เริ่มเสียวๆ มันมาแล้ว
เฮ้ยเอาผมมาด้วยพึ่งผม สีขาว
เอาผมเหรอ มี
ใช่ใช่
นี่ต้องทำทางเข้าก่อนดิแกมันจะเข้ายังไง ต้องทุบก่อน นั่นน่ะ นะให้แกมันเข้าก่อน เอาแตก
แค่นั้นก็พอแล้วมั้ง
โอเค เราจะทำรั้วบริเวณตรงนี้ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปักไฟ แล้วก็ทางเข้า เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน โอเค ผมจะไปล่อแกะมารอนะครับ
ช่างน่าสงสาร
เจอแล้วนี่ กี่ตัวเนี่ย โอเค อันนี้ก็ถ้าขนมันยังไม่มาครับ เพราะว่าผมตัดไป มา ที่เห็นมีอยู่ประมาณ3ตัวนะครับ 4 5ดิ 5ตัว เดี๋ยวไปอัญเชิญทางนั้นมาก่อน 6 เฮ้ย 6ตัวเลย แกะทางนี้น้องแกะ ลงมา ลงมา ทำไมแกะมันแหลกๆเนี่ย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งลงมาลงมาลงมา เฮ้ย โอเค ค่อยลงมาแล้วนะครับ มาแล้วครับ3ตัว ปึ๊บ โอเค แล้วตรงนี้อีก1เป็น4นี่ทำไมมันเดินช้าอย่างเนี่ย มา โอเค เราจะตัดไปตอนที่ ขนแกะเสร็จแล้วกันนะครับ อันนี้มันเสียเวลามาก เนื่องจากแกะมันช้า ไป ก็
2,000 years later.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้พาแกะมาถึงบริเวณบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับ มันไม่เรียกว่าเดินนะครับ มันเรียกว่าคลานนะครับ เร็ววิ่งเดินกลับเลยนะ วิ่งกลับมากลับมา เออ นั่นแหละ มา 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 มานี่ มานี่ คือแกะตัวอื่นจะออกดิ เข้ามาด้านใน ผมโบนัสลอยนะครับ ตอนนี้ โชว์บิน โอเค ทางแกะไปที่เรียบร้อย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับ โอเค จากนั้นก็เราต้องเอาพรมมาใส่นะครับ จะได้กระโดดเข้าออกได้ ซึ่งฟอร์ดมีโฮมไหม นี่เรามีตรงนี้นะขนแกะ วิธีคราฟก็ทำอย่างนี้ ไม่ได้ผมมาสั่งกัน อ้าว <laughs> ตรงนี้มีอยู่แล้ว เอาช่างมัน โอเค แล้วก็จะมาใส่ตรงมุมนี้ ในมุมนึงก็ได้ จะได้ง่าย โอเค แกะมันก็จะกินอันนี้เป็นอาหารนะครับ โอเค นี่ ต้องให้มันกินทุกตัวนะครับ จะได้มีลูกกัน อือฮะ โลฟอร์ดยังอยู่ไหม อ้าวยากขึ้นแล้วเหรอ เฮ้ย
สอง
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> Amazing เฮ้ยฟอร์ดมีแกนะ
สองอันเลย
มีแกละ
Yes
เฮ้ย โบนัสในดีแล้วใช่ไหม
เขาแค่เหยียดที่ยาม
โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าเราได้ทำฟาร์มแกะไปแล้วนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้ก็ในอนาคตอาจจะเอามาเลี้ยงหมูหรือเลี้ยงอะไรก็ได้นะ โอเคนะครับ ส่วนวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบซีรีส์ Minecraft นะครับ ก็ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ผมจะได้ทำคลิปมาเร็วๆนะครับ โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ